ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ณเวลานี้ที่พวกเราทั้งหลาย ได้มาร่วมกันประชุมประพฤติปฏิบัติโดยมีชมรม พุทธธรรมกรรมฐานมหาวิทยาลัยรามคำแหง เป็นผู้อาราธนานิมนต์พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายมาทำบุญ ก่อนวาระเข้าวันวิสาขบูชา อันเป็นเหตุแห่งการบุญที่พวกเราทั้งหลายนั้นได้ตั้งใจ บำเพ็ญความดี เมื่อความดีที่เราได้ตั้งใจนั้นสมควรแก่การกระทำแล้ว ย่อมน้อมนำให้เกิดสุข ความร่มเย็น ในขณะที่พวกเรานั้นตั้งใจ บำเพ็ญความดีอันมีการ ให้ทานสำเร็จไปแล้วเบื้องต้นณเวลานี้พวกเราตั้งใจมาฟังพระธรรมเทศนาอันเป็นการอบรม หรือฟังภาษิตธรรมอันแสดงโดย พระสงฆ์ที่ ได้กราบอาราธนา ให้แสดงธรรมนั้นตามภาษิตธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมา สัมพุทธเจ้าเพื่ออธิบายขยายความเข้าใจณเวลานี้ หลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงประกาศให้เป็นหลักใหญ่ก็คือ สัพพาปปัสสะอาการนังกุศลสุปสัมปดา สัจจิตตปริโยทปานังเอตังพุทธานาสาสนันติ มีความหมายว่า ให้กระทำความดีและเว้นความชั่วและทำจิตให้ผ่องใส นี่เองเป็นหลักธรรมคำสอน อันสำคัญยอดยิ่ง ในภาคหลักการพระพุทธศาสนา การกระทำความดีนั้น อันบุคคลทั้งหลาย ก็ไม่รู้ว่าความดีนั้นเป็นอย่างไรจนกระทั่ง เมื่อเราทำแล้ว เราจะมีความรู้สึก และอารมณ์นั่นเอง ความรู้สึกและอารมณ์นั้นประมวลลงมาสู่จิตใจ ของผู้เป็นเจ้าของ ประกอบกับความรู้สึกกับจิตใจที่ประกอบกับเจ้าของนั้นเราจะรู้ได้ว่า เวลาเราทำกระทำบางอย่างเราก็มีความสุข เวลาเรากระทำบางอย่างเราก็มีความทุกข์ ค้างคาในจิตใจ สิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องแสดงถึงอารมณ์ ของมนุษย์ หรือสัตว์โลกทั้งหลาย อัน ประกอบไปด้วยร่างกายและจิตใจ ส่วนร่างกายนั้นเราไม่ต้องพูดถึงเนาะ เป็นส่วนสำคัญที่บิดามารดา เป็นผู้กำเนิดเกิดเรามาตั้งแต่อยู่ใน ครรภ์มารดาจนกระทั่งคลอดออกมายัง โลกมนุษย์รับผัสสะคืออากาศความหนาวร้อน ย่อมมีเวทนาเป็นเหตุแห่งความทุกข์เหล่านั้น กายของเราก็เช่นเดียวกันเมื่อเราเกิดเติบใหญ่แล้ว ความหิวโหยกระหายความอยากทั้งหลายก็เป็นสิ่งหนึ่ง ที่เกิดภาวะก็คือเวทนา อันเวทนานี้เองจึงเป็นเหตุทำให้เรานั้นเกิดความรู้สึกอารมณ์ต่างๆในเวทนาเหล่านั้น มีสุขมีทุกข์เป็นต้นดังนี้ คำว่าอารมณ์ของเราจึงเป็นความสำคัญ แก่จิตใจที่ประกอบ อาศัยร่างกายรูปขันธ์นี้เป็นเครื่องมืออันได้แก่ตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นต้น ดังนี้เมื่อพ่อแม่บิดามารดานั้นให้สมบัติอันประเสริฐ ก็คือตา เห็นรูปรู้ หูรับเสียง ลิ้นสัมผัสรส จมูกดมกลิ่นกาย ถูกต้องความหนาวร้อนอ่อนเย็นเป็นต้น เหลือแต่จิตใจอันเป็นธรรมารมณ์ของพวกเราจะ มีความ สุขหรือความทุกข์นั้นขึ้นอยู่กับการกระทำของพวกเราทั้งสิ้น ส่วนการกระทำนั้นก็มาจากเจตนาเป็นเบื้องต้น เจตนาหรือจิต ของมนุษย์เรานั้นเป็นเหตุ แห่งความดีและความชั่วทั้งหลาย ดังนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงทรงกำหนดเหตุการณ์ ครอบคลุม การกระทำความดีของพวกเราไว้ เพื่อให้ แสดงเหตุเหล่านั้น เพื่อให้เรานั้นมีหลักในการกระทำประพฤติปฏิบัติต่อไป เหตุของการทำความดี อันเป็นกุศลกรรม ได้แก่การให้ทาน การเสียสละความตระหนี่เหนียวแน่น การรักษาศีลก็คือความสุจริตใจ การบำเพ็ญ สติ หรือภาวนานั้นเป็นการกระทำ อุบายธรรมทั้งหลายให้เกิดขึ้น เพื่อให้รู้เท่าทัน ความเป็นจริงของอารมณ์ความเป็นจริงของโลก เพื่อให้อารมณ์ของเรานั้นไม่หวั่นไหวปั่นป่วนไปตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนกระทั่งเสีย คุณภาพของจิต ต่อไปเนาะ การที่พวกเรานั้นอยู่ร่วมกันในสังคมก็รู้จักการขนขวายช่วยเหลือซึ่งกันและกัน การที่เรารู้จักเกื้อกูลการงานอันควรอันเป็นบุญ ก็เป็นกุศลอย่างหนึ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ การที่พวกเรานั้น รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ถือ ประมาณตนเองว่าเป็น ผู้ที่เก่งกล้าสามารถหรือไม่รู้จักการคารวะอ่อนน้อมกิริยาอันนี้เขาเรียกว่าเป็นโทษแต่ผู้ใดรู้จัก กิริยาอันดีอันอ่อนน้อมถ่อมตน สัมมาภาควรในกิริยาอันถูกต้องตามกาลเทศะ ต่อสถานที่ต่อบุคคลต่อกาลเวลา บุคคลนั้นย่อมมีบุญกุศลเป็นเครื่องน้อมนำ ให้จิตใจนั้นเป็นที่น่าเอ็นดูแก่บุคคลอื่นเป็นกิริยาบุญที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสรรเสริญเช่นเดียวกัน นอกนั้นยังมีบุญกิริยาต่างๆเป็นต้นว่าผู้อื่นทำบุญ เราก็รู้จักอนุโมทนาแก่เขา เวลาเราทำบุญเราก็รู้จักอุทิศส่วนความดีนั้นให้แก่บุคคลอื่น หรือแม้เวลาเราพบปะบุคคลใดเราก็เจรจาด้วย คำไพเราะอ่อนหวานเป็น สิ่งที่มีคุณค่าเป็นคำแนะนำอันดีแก่บุคคลเหล่านั้น ก็ถือได้ว่าเป็นบุญบุคคลใดตั้งใจฟัง ความดีบุคคลที่ได้แสดงแล้ว ก็ได้ถือว่าได้เป็นบุญอย่างหนึ่งส่วนสุดท้าย ก็คือการตั้งใจให้ ตนเองนั้นมีทิฏฐิอันถูกต้อง ก็คือมีสัมมาทิฏฐิเชื่อในผลของความดี เชื่อในผลของการกระทำเมื่อเราทำดีย่อมได้ดีเมื่อเราทำไม่ดีก็ย่อมรับผลชั่วของการกระทำนั้น เป็นผลติดตัวตามไปต่อไปเป็นความเดือดร้อนแต่บุคคลใดทำความดีก็เป็นความร่มเย็นแก่ตนเองต่อไป นี่คือการแสดงที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไปในเรื่องของฝ่ายกุศล ส่วนเหตุแห่งอกุศลนั้น ความจริงแล้วท่านก็แสดงไว้ในหลักต่างๆมากมาย สรุปลงโดยย่นย่อก็คือกิเลสของเรานั่นเอง อันเกิดจากการความโลภความโกรธความหลง ซึ่งเป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นจากการกระทบ มีเวทนาเป็นผู้เกิดขึ้นแล้วก็มีตัณหาเป็นผู้ทะยานอยากออกไป ความหมายตรงนี้จึงเป็นที่เกิดของอารมณ์ ต่างๆมากมายของมนุษย์เรา เมื่อเกิดอารมณ์แล้วส่วนของความเป็นอกุศลก็คือคิดแล้วเบียดเบียนผู้อื่นคิดแล้ว ทำให้ความเดือดร้อนนั้นเกิดขึ้นแก่ตนเองและผู้อื่นเป็นต้น หรือความทะยานอยากนั้นเกินความประมาณพอดีของตน ก็ได้ชื่อได้ว่า สิ่งเหล่านั้นเป็นอกุศลทั้งสิ้น บัดนี้ก็มีส่วนสุดท้ายที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านทรงตรัสไว้เริ่มเมื่อมีแสดงถึงเหตุและผลดังกล่าวแล้ว ท่านก็รู้จัก แสดงไว้ว่าให้ทำจิตใจให้ผ่องใส เวลานี้พวกเราก็ร่วมกันกระทำความดีในส่วนสุดท้าย ก็คือการนั่งสมาธิภาวนา การนั่งสมาธิภาวนานั้นเป็นส่วนอบรม เป็นยอดเป็นปลายแห่งความดีทั้งหมด เป็นสิ่งที่ชำระล้างมลทินภายในจิตใจ เป็นเครื่องละเป็นเครื่องวาง อกุศลทั้งหลายให้ตกลงไป แล้วก็เจริญความดียิ่งขึ้นและยิ่งจนสูงสุด จนกระทั่งรู้จักคุณงามความดีนั้น เมื่อเราประคับประคองลมหายใจอันเป็น สิ่งที่เราจะต้องตั้งมั่น ตั้งมั่นนั้นหมายความว่าจิตต้องมีเครื่องหมายรู้ เพราะจิตคำว่าจิตนั้นไม่มีที่ตั้งไม่มีที่หมายก็จะ จับจ้องหรือกำหนดไม่ได้ เหตุฉะนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อเบื้องต้นในยามตรัสรู้ธรรมใต้ต้นร่มไม้โพธิ์ท่านก็ใช้ลมหายใจ เข้าและออกเป็นเครื่องกำหนด ที่อยู่ของจิต เมื่อท่านตรึงจิตรักษาจิตอาการของจิตนั้นไม่ให้คิดเสสาย ไปตามอารมณ์ ทั้งปวงที่เกิดขึ้น ไม่ว่าบุญหรือบาปก็ดีท่านก็วางลงเสียขณะนั้น เราก็บำเพ็ญสามารถบำเพ็ญดำเนินรอยตามองค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เช่นเดียวกัน ขณะเดียวกันหากผู้ใดยังกำหนดจิตของตนเองนั้น ไม่มั่นคงเพียงพอต้องอาศัยการนึกการคิด ยังนึกยังคิดอยู่ก็ให้คิดคิดนึกนึกนั้นอยู่ภายในวงของกำสิ่งที่เรากำหนด โดยเฉพาะสาย พระกรรมฐานสายหลวงปู่มั่น ก็ให้กำหนดลมหายใจเข้าว่าพุทธหายใจออกก็คำบริกรรมคำว่าโธเป็นต้น คำว่าพุทโธนั้นเป็นความหมายของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ก็คืออารมณ์ ที่เรากำหนดลงในจำกัดขอบเขตของอารมณ์นั้นลง เมื่อเราจำกัดขอบเขตมีเครื่องกำหนดเป็นที่ตั้งมั่นได้แน่นอนแล้ว ความรู้นั้นจะค่อยๆเด่นชัด เป็นความละเอียดเป็นความเข้าใจ เป็นความรู้สึกที่ประณีตเป็นลำดับ ต้องอาศัย สิ่งที่เราเรียกว่าเป็นกัลยาณมิตรธรรม ก็คือบารมี ของเราที่เคยบำเพ็ญ บารมีธรรมนั้นเมื่อเช้าหลวงปู่บุญมาท่านก็อธิบาย ความหมายของบารมีนั้นมากมายเนาะ10 ประการ อันได้แก่ทาน ทานนั้นเราทำเพื่ออะไรเพื่อสละความตระหนี่เหนียวแน่น เป็นการต่อสู้กับความยึดมั่นถือมั่น ภายในความรู้สึก หวงแหน ในทรัพย์สิน ในรูปขันธ์ร่างกายที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของตนเอง ทุกอย่างในชีวิตของเรานั้น เกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องต่อสู้แสวงหาดิ้นรน เพื่อเอาความอยู่รอดของชีวิตนั้นให้เป็นไป การอยู่รอดการแสวงหานั่นเอง บางครั้งเราก็รู้สึกว่าตึงเกินไป บางครั้ง ความตึงนั้นท่านเรียกว่า ความหวงแหนเป็นความเป็นมานะความเป็นทิฏฐิ อาสมานะทิฏฐิของตนเองนั้นจึงเกิดขึ้นความตนีหวงแหนในจิตใจของตน จึงมีมากมายนานับประการไม่ถ้วน ดังนี้บุคคลใดรู้จักแบ่งปันหรือการให้ทานนั้น จึงเป็นสิ่งเบื้องต้นทำให้จิตใจเรานั้น เกิด ความดีเบื้องต้นก็คือ เห็นสภาพความเป็นจริง ก็คือ อนิจจัง อนิจจังนะทุกขังอนัตตาเนาะ การเริ่มรู้เรียนรู้ได้ว่าชีวิตนี้ไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอน ชีวิตนี้เราเป็นทุกข์ชีวิตนี้เป็น เราไม่สามารถยึดถือสิ่งใดไปได้นอกจากจิตใจ อันมีบุญกุศลเป็นต้นก็เป็นอนัตตานั่นเอง เมื่อสามสิ่งนี้มันครอบครองอยู่เสมอ การที่เราฝึกการให้ทานก็เพื่อ ให้เกิดกำลังใจ ฝึกไม่ยึดถือในทรัพย์สมบัติของตนเองมากเกินไป ฝึกไม่ยึดถือร่างรูปขันธ์ร่างกายของตนเองมากเกินไป ทานนั้นจึงมีอานิสงส์ทำให้เรารู้จักปล่อยวาง ในเบื้องต้น เมื่อเรามีทานแล้วสิ่งต่อไปก็เรื่องว่า ลำดับที่สองก็คือศีล ศีลก็คือควบคุม กายวาจาใจของตนเองให้สงบเรียบร้อย หรือก็คือการประพฤติปฏิบัติอันเป็นสุจริตธรรม ความหมายของสุจริตนั้นจึงเป็นความหมายของศีลโดยลำดับเช่นเดียวกัน ผู้ใดมีความสุจริตธรรม ศีลนั้นย่อมปรากฏเป็นธรรมชาติของจิตนั่นเอง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบัญญัติมนุษยธรรมว่าควรมี ศีลห้าอันมี การไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์ทั้งหลายให้ตกไปการไม่เบียดเบียน ทรัพย์ผู้อื่นโดยอาการอันขโมยหรือทำทุจริตภายในจิตใจลักขโมยสิ่งของฉ้อโกงเป็นต้น การไม่เบียดเบียนคู่ครองคนคนอื่น ให้เกิดความเสียหาย การไม่เบียดเบียนผู้อื่นด้วยวายกายวาจาใจ ด้วยวาจาอันเป็น คำโกหกมดเท็จให้ผู้อื่นเสียหายคำหยาบ คำวาจาไร้สาระเป็นต้น หรือบุคคลใดเบียดเบียนตนเองด้วยการดื่มสุราเมรัยเราก็งดเว้นเสีย ทำสติสัมปชัญญะตนเองนั้นให้มีความมั่นคง ก็ย่อมได้อานิสงส์คือความสุจริตภายในจิตใจอันเป็นศีลของมนุษย์ ผู้ใดมีศีลมนุษย์ผู้นั้นย่อมหวังได้ว่าคติภพหน้า ผู้ใดรักษาศีลได้ดีก็ย่อมเป็นเหตุแห่ง การเกิดเป็นมนุษย์แน่นอน ผู้ใดรักษาศีล แล้ว ต่อมา ก็ให้เจริญปัญญาเนาะ ปัญญาในความหมายก็คือความหมายรู้เท่าทัน ในความเป็นจริง ใน หลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันธรรมชาติทั้งหลายหรือแม้แต่รูปขันธ์ร่างกายเราเอง ไม่ช้าไม่นานก็ย่อมแตกสลายดับไป เคยตั้งคำถามให้แก่ตัวเองไหมว่า เรานี้จะมีชีวิตอยู่พรุ่งนี้หรือไม่ ถ้าเราตั้งคำถามแล้วเราจะมีคำตอบหรือไม่ คำตอบนั้นจะเป็นความถูกต้องหรือไม่ เราก็ไม่รู้เนาะความไม่รู้นี้เอง บางครั้งก็ตกอยู่ในความประมาทจิตของเราประมาทในความไม่รู้ ความไม่รู้นั้นคือไม่สำนึกตนเองว่าเราจะมี อายุยืนยาวเท่าใด เรามีคุณงามความดี อย่างไรเก็บสะสมแล้วหรือยังเรามีกระทำความไม่ดีอะไรเราจะละทิ้งได้บ้างแล้วหรือยัง สิ่งเหล่านี้เราจะต้อง เจริญความเห็นให้ถูกต้องต่อไป เมื่อเรามีความเห็นความถูกต้องของปัญญาอันชอบ เราก็จะไปไม่ประมาทในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือไม่ประมาทในชีวิตของตนเอง ขนขวายความดีทุกขณะทุกเวลา ทุกณปัจจุบันที่เราทำวันนี้ ความดีอันสูงสุดก็คือการนั่งภาวนาการบำเพ็ญ จิตตภาวนานี้เองเป็นการปฏิบัติบูชา อันเป็นความดีอย่างยิ่ง ดังนี้จิตใจของเราเมื่อเราทำแล้วสังเกตได้ว่าจิตของเรานั้น มีคุณภาพอย่างไร มีสติสัมปชัญญะแล้วอย่างไร เรามีเพื่อนก็คือทานมีศีล มีปัญญา มีเนคขมมะ ก็คือการ รู้จัก ออกจากเรือนออกจากสิ่งที่ติดข้อง ออกจากเรือนออกจากสิ่งที่ติดข้องภายในบ้านภายในเรือน อันได้แก่ญาติพี่น้องบิดามารดา รู้จักอยู่เป็นตัวคนเดียวเป็นหญิงคนเดียวเป็นชายคนเดียว รู้จักบำเพ็ญความดี รู้จักจิตของตนดวงเดียวเท่านั้นที่เป็นที่พึ่งได้ต่อไป อันอาศัยคุณกุศลนั้นเป็นที่พึ่งอันเป็นเหตุแห่งการทำความดีที่เราได้บำเพ็ญ ในวันนี้เมื่อเรามีเนคขมมะ การรู้จักออกจากเรือนแล้ว เราก็ยังมีสิ่งที่จะต้องเจริญขึ้นอีกความอดทนความขันติ ความอดทนนั้นเป็นเครื่องสกัดกั้น เหตุแห่งความไม่ดีไม่งามภายในจิตใจ การกระทบกระเทือนส่วนใหญ่ก็เกิดขึ้นในภายในอารมณ์ของเรา สติสัมปชัญญะซึ่งเรายังฝึกฝนไม่พอ เมื่อเรายังฝึกฝนไม่พอก็ต้องฝึกความอดกลั้น ขณะที่เราอดกลั้นนั่นเองเป็นเหตุหมายเบื้องต้นได้ว่า เรามีกำแพงอย่างดีกำแพงชั้นดีแล้วเป็นเครื่องกั้น เมื่อเรามีเครื่องกั้นแล้ว สักระยะหนึ่งเราเดี๋ยวเรามองรอบกำแพงเราสิ ดูภายในและภายนอกเนาะถึงจะเห็น ว่าเหตุการณ์เหล่านั้นเกิดขึ้นมีอะไรเกิดขึ้นรอบๆตัวเอง ถ้าเราไม่มีเครื่องกั้นไม่มีรั้วไม่มีกำแพงเหตุการณ์เหล่านั้นก็ถาโถมเข้าหาจิตใจและอารมณ์ของตนเอง ให้เกิดความหวั่นไหว เกิดความผิดพลาดได้ง่ายขาดสติความยับยั้งคิด เพราะเราไม่มีความเท่าทันในอารมณ์เหล่านั้นความเฉลียวฉลาดในอารมณ์เหล่านั้นเรายังไม่มี เราก็ต้องฝึกความอดทนความขันติ ที่เกิดขึ้นนี้จึงเป็นเครื่องหมาย ที่พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าขันติธีรสรังกาโร ขันติเป็นเครื่องประดับของนักปราชญ์เป็นต้นเรามีขันติแล้วเราก็มีความภาคเพียร พยายามทำความดีทั้งหลาย ที่เกิดขึ้นเบื้องต้นนั้นแล้วให้เกิดเจริญ เจริญเจริญเท่าใดให้เจริญมากขึ้น เจริญมากขึ้นเท่าใดให้รักษาไว้อย่าให้เสื่อมถอยเป็นต้น ความดีนั้นเมื่อเราทำความดีมีทิฏฐิมีสัมมาทิฏฐิเป็นเครื่องค้ำจุน ความดีนั้นย่อมไปสู่เป้าหมายอันแท้จริง อันมีเหตุแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เหตุของความทุกข์นั่นก็คือการดับทุกข์ก็คือดับกิเลส เครื่องหมายทั้งปวงก็อาจจะอาศัยความเพียรพยายามนี้เองเป็นเป้าหมาย ในการบำเพ็ญดำเนินชีวิตของเราต่อไป การภาคความเพียรเมื่อเรามีความภาคความเพียร มีสัมมาทิฏฐิที่ถูกแล้ว ความภาคความเพียรนั้นก็จะพยายามดำเนิน ด้วยความศรัทธาในเบื้องต้นที่เรามีต่อไป ความที่เรามีศรัทธามีความเพียรนี้เองจึงเป็นกำลัง อย่างยิ่งต่อธรรมอันเป็นเครื่องหมายแห่งความดีต่อไปในเบื้องหน้า สิ่งที่เรายังฝึกฝนสิ่งที่เรายังไม่ถึงพร้อม ต่อไปเมื่อเรามีความเพียรมีความศรัทธาแล้ว สิ่งเหล่านั้นย่อมปรากฏเป็นเหตุแห่งตนได้ต่อไป เมื่อเรามีความเพียรความพยายามบางครั้งความเพียรความพยายามนั้น ก็ย่อมมีอุปสรรคเช่นเดียวกันความอดทนความอดกลั้น บางครั้งก็ถูกทำลาย เพราะฉะนั้นเราต้องมีกัลยาณมิตรอีกผู้หนึ่งคือ สัจจะและความจริงเนาะ ความจริงใจในการกระทำตั้งขึ้น เพื่อควบคุมกิริยาบุญตัวอื่นนั้นให้ เป็นทิศทางสัจจะหรือความจริงนั้นเปรียบประดุจดังหางเสือ ผู้คัด เรือนั้นให้เที่ยงตรง วิ่งไปในทางเส้นตรงที่เราต้องการ เมื่อเรามีสัจจะและความจริงแล้ว คำอธิษฐานก็เป็นความตั้งใจ อธิษฐานในคุณความดีอธิษฐานในการทำความดี ย่อมมีอานิสงส์ทำให้จิตใจนั้นมีอาหาร มีเครื่องบันเทิงใจ มีความตั้งใจมีความ อธิษฐานสัจจะของตนเองขึ้นมาแล้วย่อมมีความเจริญ จิตใจตั้งมั่นได้ ในชั่วขณะหนึ่งเราก็ถือได้ว่า เป็นกัลยาณมิตรของจิตเช่นเดียวกัน ส่วนอีกประการหนึ่งก็คือเมตตา ขณะที่เราไป สู่ทิศทางใด เราก็ใช้เมตตานั้นเป็นเครื่องนำ เมตตาก็คือความปรารถนาดีต่อบุคคลอื่น อยากให้เขานั้นมีความสุข ความเมตตานี้จึงเป็นสิ่งสำคัญ ขณะที่เราไปหรือทำกิจการงานใด ประกอบด้วยเมตตาแล้วย่อมมีความสุขทุกเมื่อ คิดสิ่งใดก็หวังปรารถนาให้คนอื่นเป็นสุข ไม่เอารัดเอาเปรียบไม่เอา ความตระหนี่เหนียวแน่นนั้นไปเบียดเบียนบุคคลใดรู้จักการแบ่งปันให้ทาน รู้จักรักษาความสุจริตรู้จักเจริญความดี มีสัมมาทิฏฐิในปัญญาของตน รู้จักการ อดทนต่อสิ่งที่กระทบกระทั่งรู้จักการ